สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันที่ 3 สิงหาคมนี้นะคะ เราพบกันที่งานสับปะรดหวานฉ่ำ
ครับผม
ที่เครือสหพัฒน์
ถูกต้องครับ
ชลบุรี
งานชลบุรีครั้งนี้ครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวอีสานหรือว่าทุกๆภาคเลยนะครับที่พร้อมอยากจะมาอยากจะจวดไปกับเรานะครับหน้าเวทีครับเต็มที่ครับเราไปมอบความสุขแน่นอนครับ
ขอบคุณพี่เคด้วยนะคะ ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ผู้จัดงานผู้ประสานงานพี่เคนะคะ
ครับ ครับ
พวกเราก็จะพยายามที่จะปรับปรุงผลงาน ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ปรับปรุงค่ะ เราจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับนักดนตรีก็ใหม่นะคะและต่อไปเราก็จะมีอะไรใหม่ๆให้แฟนคลับได้ชมกันนะคะ3 สิงหาคมนี้เจอกันพบกันที่หน้างานนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง คนสวยนะคะ ก็ได้ใจสุดพอดีค่ะเดี๋ยวไม่อยู่อีกไหมว้าวไม่หาไหวน้ำ
ก็สิบายคือพ่อผมอยากผมเปียก
แล้ววงสาวผมมาหมัวนี่ โอ้ยชื่อใจคนไหลเพราะอยากให้เล่นน้ำ นี่ตาไม่อยากให้เล่นน้ำโตเกียวลงน้ำแล้วให้มาดิ
ใหญ่ไปนี่ตาก็งาน ต้องเอาเงินไปนั่ง
ไปไปเร็วๆไปนะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ม่วนไหลม่วนไหลโอ้ เปียกเปียกผมไม่รู้เปียก
โอ้โห ทำไมอ่ะมีของเล่นด้วยเดี๋ยวเอานั้นมาเป่าเร็ว
มา
เป็นในเรื่องเล่นแล้ว
ผมมากี่หลังแม่
ก็เลย
เดี๋ยว
ไม่เอา
ไม่เอาเขาไม่ขึ้นหลังแล้วค่ะเขาโตแล้วนะ
ไม่เอา
กระดานแม่จะพุ่งกระดานแม่จะพุ่ง
หนึ่งสองสาม เลขหนึ่งยังไม่สู่หลานเนี่ย ตัวเล็กยังไม่สู่หลานเด้อ ไม่อยู่ครับตัวเล็กนั่นแพ้นะนี่ตาเด้อเล่นน้ำเด้อ โอ้ยน้ำได้ยินค่ะเอ้าลงแม่
โอ้ยเขากระจาภูมิเจ้า บรรยากาศดีนะคะพี่น้อง
ดีบรรยากาศแบบเลิศ ป้าจุ่มบินหมดละ ไอ้ใจร้อนเมืองเนาะ ยี่ส่วนแบบว่านั่งชมร้าน เล่นน้ำ <laughs> ย่าแล้วมานั่งตากอากาศ เป็นไงวัน ถือใจไรนั่นไอ้ไม่ยุ่ย ถือใจเล่นตาถือใจตัวเล็ก ตัวเล็กก็มักเล่นน้ำสุดฤทธิ์
ไม่จ้ะ มักนา
ตอนนี้ก็ เป็นป้าแจ๋วกับแม่ภูนะคะ ฟ้าผลิต เจ้าข่าว
อาหารเต็ม
ข้าวปุ้นแม่นบ่ค่ะ เฮ็ดข้าวปุ้น ไปแอบส่องก่อน มันหมานนะคะ
ส่องแล้วก็สิอยากนำ
อุ้ยหอม เขาไม่ได้กินนี่มาหันกินข้าวปุ้นต่อกัน เลิศคัก
ตีนไก่ เลือดไก่ลูกชิ้นปลา
ไอ้แจ๋วแล้วดูเห็นได้กิน
มาเฮ็ดแนวกินก็อดบ่ได้ได้มื้อใดว่าสิไปเฮ็ดก็อดบ่ได้เฮ็ดคือเก่า
ต้องมีเมนูได้เฮ็ด
แม่น
ข้าอยู่มื้อนี้พวกร้านซอยหลายค่ะมื้อนี้
เออ ว่าสิเฮ็ดมีกะทิที่แรกก็เลยอันขี้คร้านลวกเส้น
เอาข้าวปุ้นเลยง่ายกว่าพุ่นนะ
ปุ่นง่ายกว่า
อันนี้ส้มตำได้อีกเนาะ ตำส้มตำก็ได้อีก
แม่นค่ะ ตำบักหุ่งก็ได้อีกนะคะ มื้อแลงนอนบ้านบอสนะคะพี่น้อง นอนบ้านบอส
เพิ่นว่าเพิ่นแสบ
เกี่ยวไปแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นแสบ
บ่แม่นอันบ่หันด้วยเพิ่นอันลอยน้ำไปก่อนเพิ่นก็เลยให้
ดูนะ ดูนะ
บ่เกี่ยว
หนึ่ง สอง
ไม่อยู่ให้หยังหัน อุ้ย นี่นะคะ ไม่อยู่เลย
เกี่ยวเล่นไม่ได้เกี่ยวเสีย
ไม่อยู่กับม่วนเด้อ เล่นน้ำเสย งืดหลาย โอเคนะคะ สนุกสนุกนะคะ
กระโดดใส่นี่มา
พี่ดาสวัสดีค่ะ ฟ้าเขามาแต่งตัวเนาะ ใส่ฮอซี่
ไลฟ์สด
อะไร
ไลฟ์สดเพจโซะ
ฮะ บอสเสื้อสวยเนาะจ้า เสื้อสวยมาก อยากได้เด้เนาะ สักตัว
ไปขึ้นรถ
อุ้ย มาไล่บอสตั้งแต่วันเกิดเลยนี่
กินน้ำข่อยได้สองมื้อ บาน
ตุ้งหนิง
เออ ก็ไปกินโกโก้บ้าน
แต่ละคน อุ้ย สร้าง
ยังไม่ได้นอนอยู่
ซื้อบัตรทักที่เพจนี้เลยครับ ทักที่เพจนี้เลยนะคะ
หนุ่มเพลงมาดิ โอ้ แบบสายดาร์กสายอะไร โอ้ย ไอ้ทำแค่เนาะ สิมาไทยกับสิมาได้เด้เนาะ มาดามอัน มาดามอัน
สวัสดีค่ะ ไม่เน็ตลุกแล้วค่ะ
แล้วว่าพี่แหม่ม พี่แหม่ม สวัสดีค่ะ โอ้ย หน้าคือช้ำแท้
ถามหามันดีหลายมันมาแล้วนี่
เออ เออ
นี่แหละค่ะ บัวสวรรค์อีพันผัว
ผู้เนรมิตให้ค่ะ
สร้างมานี่
ผีให้เป็นคนค่ะ
เป็น
เออ เอาเสื้อผ้ามาอยู่กับเจ๊แล้วสิมานอนนี่
โอ้ ไม่อยู่นอนนี่เดี๋ยวนึง
ไปนอนพัทยา
เชิญลงราง พอดีล่ะสิอันนั้น สิให้ยกโต๊ะพูขึ้นมาให้
ว้าว
สู้กับสิกลับมาไทย
โต๊ะพูบอส คนนู้นเล่นอยู่
นี่เด้อ
ล่าสุดบอสบอกว่าให้ย้ายโต๊ะพูอ่ะสั่น
แม่เอารถคันนี้ออก
อ๋อบอจะว่าขนาดเลยบ่ เลิศ
แล้วถึงว่าวันที่ 4อยู่นี่ละ นอนแล้วก็ที่
ชวนฉับ ก็เราสิพากันไปสตูบ่นี่
ไปสตู
อีหวนมันจะเข้ามาบ้านบ่บ่
ไอ้ตัวเล็กผมพี่มันบาง
เราไปถอยรถให้เขาเจ้า
ก็จะไปถอยรถไม่ได้จอดแล้วหัน
แล้วก็มาคอย เพิ่มเรียนเพิ่มเหรียญหูลงหู
นี่อันนี้รีบว่าสั่นเนี่ยจนข่อยท่วงเอา
แล้วจอยลง
มาเลยมาเพื่อนเราว่าไม่สิบ่จอยเด็กๆไปฟิตเนสข่อยว่าอีนี่ก็ไปฟิตเนสได้นี่
ไอ้ตรงนี้ก็ว่าจอยบ่
หมูกระทะ ถ้าไปกินเด็ดกลับมากินหมูกระทะ
คือข่อยไปได้มือเดียว
เข้าไปกินมาไก่มัน
แม่เขาไปจอดรถตังให้เอาไว้ให้เขาเสียถอยออกแล้ว
เขาถ่ายอยู่นี่เลยเขาบอกไปคันไปเธอไปอยู่บ่
บ่รู้ขั้น
ไปแม่ไปน้ำเขาที่ล่ะ
บ่เข้าใจ
โลอยู่นนทบุรี
เออข่อยก็สิว่าไปตัวสิไกล เดี๋ยวไปเดือนรถให้เพิ่นก็เด้อจ้า
เออกินก่อน
เออพูดปาน
เปิดบ่ได้เป็นนนทบุรีกันยังว่า
พูดเตอร์ว่าไกลๆนึงว่าอยู่ล่างสีจังซั่น
เขาก็ว่ามันอยู่แถวนี้
แถวแบบไหนคะ
แถวนนทบุรีไงแม่
เอาต้นกระบองเพชรเขาเลี้ยงด้วยขนตาบ่
นี่คนตาคนตาผู้ใด
ไม่มีคนตาบ่
คนตาบ่แพ้บ่
ขนตาแพ้วเผ้าบ่
แต่สิมีผู้เดียวเหรออยู่นี่ ที่สุดที่สุด
สาวขึ้นฮอดเพื่อนสาวบอกให้มานอนน้ำพี่น้อง
ที่เอากูขึ้นรถแล้วเอาบอกลุยในบ้านนี่ก็ว่า เรื่องบอกลุย ส่วนไปย่างดีมาไปนอนน้ำกูเด้อ
ตั้งใจสิไปนอนพุ่นอยู่แล้วก็เลยเอามาเพราะว่ามื้อนี้กันสิมานอน
ขึ้นนี่เปล่า
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้านเพื่อนสาวเด้
คนเอาวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน
เอาอยู่ครับผม
เอาอยู่ครับผม
เบียร์พญโอด
ไทเกอร์ไทเกอร์
มื้อนี้มากินข้าวบ้านเพื่อนสาวเพื่อนสาวขึ้นฮอดเพื่อนสาวบอกให้มานอนน้ำพี่น้อง
ที่เอากูขึ้นรถแล้วเอาบอกลุยในบ้านนี่ก็ว่า เรื่องบอกลุย ส่วนไปย่างดีมาไปนอนน้ำกูเด้อ
ตั้งใจสิไปนอนพุ่นอยู่แล้วก็เลยเอามาเพราะว่ามื้อนี้กันสิมานอน
ขึ้นนี่เปล่าขึ้นรถบรรลุสิไปแต่เช้า
ว่าเอาเป็น ไม่รู้ก็สิมานอนนี่ ขอสอนเลยจ้ะ
หาลูกอยู่นี่
สินอนนี่ล่ะนอนห้องนี้เที่ยงกันเบิดทุกคนนี่
ว่าสิไปเบิ่งอันว่าซุ่มทายลูกอยู่สตู ก็เลยว่าบ่ไปดอก ข้าคุยกับนิลุย บ่ได้คุยกันจักเทีย มันไปออกรบเขากะมาไม่ถามข่าวกับแม่ไหนตุ๊กตู่ผู้ชาติ
เป็นล้มระเบิด
เฮ็ดประสัน
แต่เฮ็ดป่านเขายังว่าอยู่
เฮ็ดป่านนี่เขาก็ยังดาว
เออกระสร้างทอเขาเฮ็ดเฮาก็ได้ล่ะ
มันเป็นอย่างดอกมันจะเป็นสีว่าเขาอยู่แก่ใจ
แต่ว่ามีโรงเรียนหนึ่งอยู่เด้อ
เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรสำหรับใครจะดราม่าก็เรา
มีโรงเรียนหนึ่งอยู่อันเพิ่นดิว
852
เพิ่นดิวไว้โรงเรียนเพิ่นห่างอาคารเรียนห่างว่าซั่นอันอยู่อันสุรินทร์อยากให้เฮ็ดอันคอนเสิร์ตการกุศลสร้าง
เดี๋ยวอยู่สุรินทร์บอก
แม่น
ไปเดือนใด
คุณลาก็ข้ามจบ
สงครามสงบ
ใกล้แล้วใกล้จบแล้วเออ
ออก52บอก
ฮะ
52
เลขที่ออกอีหยังใส่เบื้องไหน
852
ออกละจี
ออกแล้ว
เลขไงน่ะ
เออ
อ๋อบ่าย 3:45 เลยเหรอ
แม่
อีสี่โมง
มึงขึ้นดิฉันบอกตัวไหนวะ
ที่อย่างบอลเรา
04กับ
มีโหลดบ่จวด
กับอย่าง
ไปหาเสียแพ้ว
ออก50
ที่วาง
ถ้าออก50บอกข้างบนออกยังก่อน
สุยอยู่เด้อสุยอยู่
852
8 5
811 852 50
เจ้าจีเสียบ
หาไม่
มันบ่เสียบ
8 1 8 5 2ทะเบียนรถท่านไหนปะ
คือจะบอกคือกิน
เสื้อ53
มือเลขออกนี่ซุ่มเป็นบาทอยู่ไหมนี่กินไว้นอนบ่หลับหัวใจเต้นทุกๆไม่ได้เลขที่ออก
ไม่ก็ไปลบ
ตั้งเป็นเด้
มันยังมาถือมาดูสิมันกระเดาแรงเดาลง
บัดเนี้ยมาถือก็เสียใจ
แค่มาถือกระนาลากันนี่มันอาชีพมันไกลตม
ธรรมดาล่ะความหวังเล็กๆน้อยๆแล้วเพื่อฟูก
เที่ยวเล็กๆ
ได้ลอยล้านพันล้าน
นี่ละโตดี
เธอได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
โอ้เธอทีมไว้ซื้อทีมไว้เธอใบสองใบเนาะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่ได้ค่ะแต่ว่าต้องซื้ออันนี้
ไปเอ็นว่า
ก็ดีกับบ่พ่อสิได้เนี่ยล่ะก็ได้ก็เด็กล้างสินะก็เสื้ออันไปออกหาสามบนบ่ได้เด้อบัดนี้
ก็ได้บ่บัตรทุกมื้อนี่
ได้ก็มีบาทได้บาทบองเลย
มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวบ้านเพื่อนสาวค่ะ